chấp anh đi một ba, một tiếng một tiếng, nằm, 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 nằm,

แซ่บบ่แซ่บเย็นดีเนาะเบิ่งว่าสิได้10ก่อนก่อนก่อนเซกๆบ่แข่งกินน้ำก้อนนี่เซก เดี๋ยวจัดก่อนนะเดี๋ยวโตแข่งกินนุมก่อนกันเป็นายานเันเนยเป็นกระเทย

กินหนังแกงกันเรามูไปเ่ข้นบอกบอกด้ว่งามู่ข้นามูไปเพ่นไม่เยอน่อยขีนมาฟขึนมไป้พวั้นขกของช่องนั้นอ่ะของนั้นเปรเีวรเดยนะเริ่มบึ้งชักไปล้วน่อปัดนัคอคัดเอวล่งงางล่งางุนนั่งช่องนี้นั่งซ่องตอนนั้นบิ้งเราบึ้งเรหมักไปช่องกันน่นัน

กินลำก่อนแข่งกันเนาะจนจนหน่อยดีวว่านี่หน่อยกินลำก่อนแข่งกันสิวัดกับซิวัดกับคู่หนึ่งนะได้เนี่ยเอาเมีไม่อาให้คู่แข่งไม่อีกดอกไม่ซื้อทำไมไม่ลำก่อนแข่งกันหดมาเดเกมคนหนึ่งเลยคืออมาเด็ดเกมโดยเฉพาะ เ็กงไว้มสมาถด้มดม่ามารลยเอาเราว่าอียงซุ่มสก,กาสมูนณเรายินสินับมือจับมือะอยาลมัน,อ,มนอยาล้นเจาัมาแจกดิแม่นก้อนนะไปแจกแ่ อุกรอนไปแจกคุณกรอนสองก้<ช>นนอนน้ำเาปนก่อนมาไปจกิบิขู่แล้วเด้ยนำกน่อนเเมื่อกี้มาเสมอทีไปกินมากิบุสเหเ้อยืนกินนำก่อนนี่ิบนคนห<บ>น้าที่เลยไปลงทายโดยซิปมาแชร์ไปชินนำก่อนไปชินนบก่อน Ao vòng tôi. Bồn hàm vòng tụt độ vào vòng tụt độ vào vòng và phiền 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 không?

นี่เรอการลงทลนเหครับให้คุณผชมเินไรน้ำหมอดน้ำหมอดน้ำหมอนนานทิพน้ำหมดนานทิพย์ยากใหคุณมเย็นไร

Nạp thế nào? biết sao không biết. Không. không Hết na hết Nguyễn Văn nó bị khát nước. này đấy, Hết nào nước. đấy bị khát nước. Hết nào ván nước. Nó bị khát nước. Nó bị Kinh, kinh mong mong, mong qua hay sông Kinh mong mong ngay sông bó sông Hết nào bán chơi bó nó <laughs> <laughs> Sắn đây đây, sắn à đây đây Nó đây, chị này, cái cầu mẹ nhảy ra mẹ nhảy ta Chắc chừng hai bên này nắng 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 mới nắng đó nắng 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 đốt, nắng nắng nặng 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 À? 5, 5, 5. chắc là bỏ phải vương vương sửa cái đầm để sửa chắc nông đây chút đây จับพ้องน้ำพุธอันเด้อหลังจากออกบินถวาดหรือว่ามาสันเสาเดวเนะาะกกิจวัตรของตัวนีน้เนาะสิบะมาณน,นี้เนาะเฮียนนะครับมือเสือศึกษาเฮียนโต๊ะปุ5 công, 5 công. ่มเจอดีระ

Bố tông xe phương tía à À vâng, hành thoang Long Đây, nữa, xin nhận Ờ, vâng ngang ngang một đánh nhìn Ờ, ngang ngang Giờ biết đông sắp phút thả đấy เบียงหัวมาต่อเบียงมามามาเอาทุกขปะตาจันตอนกะหน่อยตอนเนี่ยอะทุกขปะตาตอ Ở à đi, đi, ở à đi đi, mọi người nhìn À, xa ประกาศนี้ได้มาประกาศนี้ประกาศนี้ประกาศนี้นะครับว่าจะมี à, à, đây, การประกาศนะครับอ่า kêu

ไปาพไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปลไปแม้วไนแม้วไอแ กูแม่งดีนะฮะเพื่อนเอใ่สองไป่ยนม่น่อายปาดิโอเคทรากอเราอยน้ข็งีตาล่ะว่าตรงนี้คอนเทนต์แบบิันขาพออยังนเปล่ากมมระาชีมองัน้องเอ้ามาาองมอง มองลุงเตี้ยมองไม่ใากแน่ลุงเี้ยอ๋อยังเด็ลุงเีเห็นตงโตนู่งได้องได้อคนเนี่มันคือมันคือสีดำบ่ใส่งานลองทูลงตามอนี่แต่ลงปูลงตาเร้อง แีเลยนวเรวกนไหมท้บ่พอนี่นหลไงไปเ่อดีได้เป่อ่งดกคเลี้ยวนลหละงปูลวงตามีแตสางบดค้่บ้านนมนมแบบมิแตกรรมกร

thấy tiết pha hồng nước nó nó câu nè nó nhột này เ้แล้วขาบอกเขาแล้วว่าคอนั้นนะบอต่งว่าอ่ขี้เก่าขี้ถ่าพี่ขี้เกากบะเจ๊จะเฟืนมันไหนดางื่นมั่นเดี๋ยวเดเาะนนะลไงแล เอาไปทั้งนั้นพ่อไม่ใช่พาอบางไรก็แต่ขี้กอขั้นนาบ่แต่ขั้นบางเรียบพ่อ บ่มีกินแล้วกินบอกเ่ออมาใส่มีอะไ่ไล่รอมีอะดี

ถ้ามันแข้งก้อนคอยอันกขึ้นไปสมันยงคอปันนอย่างแล้วมันจะย่โตค่ะวัดมุมนี้ลงไปก็ได้นะมุมนี้ลงไปไปบนมันและบ้า่โอัหมคอนีแหละบ้าโอรอ้ไปก็ไมันแงกก้อนลงกไกแ้ นี่ก mm. ็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองบบเตนเนาะก็คือปาชแนนนี่น้ำตกสวยงาม ตัวตัวเก่าอนนะคขับเป็นสะพานเนาะสะพานใหม่เขาเตี้ยต้อเป็นเตี้ยตกใหม่ไห้